สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาว เมถุน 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 หรือมิถุนก็แล้วแต่เอาที่แบบสะดวกจะเรียกเลยเนาะมันก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะอ่ะ หน้าแป้นไปก่อนนะคะ ก็ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาถึง 21 มิถุนายนเนาะแล้วก็ ถ้าจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับชาวเมถุนก่อนอื่นเลยนะ อย่าลืมว่าเป็นปีใหม่เนาะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ มีความสุขมากๆมากๆเลยเนาะคิดสมหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่คุณต้องการเลย งานเงินความรักสุขภาพ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังไว้อะค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ นับถือนะคะ ดลบันดาลให้คุณ ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะคะ ก็อยู่เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆเนาะโอเค เริ่มกันดีกว่าสำหรับชาวเมถุนหรือมิถุนนะคะ ก็ จะเห็นได้นะคะ เริ่มจากที่ดาวพฤหัสนะคะพฤหัสเนี่ยที่ผ่านมาเขาอยู่ในเรือนที่ 8 ความเกี่ยวข้องกับ other people money นะคะ เรื่องเซ็กส์เรื่องเกี่ยวข้องกับ พวก intimacy หรือว่าความลึกลับ transformation ที่ผ่านมาเนี่ยพฤหัสอยู่ในเรือนนี้มาปี 2020 แล้วพอ 2021 ปั๊บพฤหัสย้ายจ้ะ ไปอยู่ในเรื่องของ การเดินทางไกล ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ soul searching เกี่ยวข้องกับการเรียนต่อระดับสูง เกี่ยวข้องกับ การทำอะไรก็แล้วแต่ออนไลน์ คดีความกฎหมายต่างๆ ทำแล้วประสบความสำเร็จมาก แล้วก็พฤหัสเนื่องจากว่าเขากลับมาอยู่ในเรือนเดิมของเขาเนเรือนประเพณีเดิมของเขาด้วย แสดงว่า ชาวเมถุนเนี่ยจะมีเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องเยอะมากๆมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีปีหนึ่งของคุณอีกหนึ่งปี คือจะบอกว่าเหมือนพฤหัสกลับมาเนี่ยการเดินทางไกล การมองโลกในแง่บวก คิดว่าเฮ้ยฉันทำได้ ฉันประสบความสำเร็จดี แล้วพอพฤหัสมันก็จะทำมุมเขาเรียกว่า trine นะคะ180 120 องศากับลัคนาคุณด้วย แสดงว่าโอกาสต่างๆ ความสำเร็จมันจะมาแบบง่ายๆบายๆสบายๆชิลๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ รวมไปถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มาออนไลน์ IT แบบนี้จะเหมาะกับคุณมากๆเลยนะคะพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนนี้นะคะ ตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมแล้วเขาก็จะมีการเดินถอยหลัง ขอโทษไม่ใช่เดินถอยหลัง เดินไปในส่วนของเรือนที่ 10 นะคะ ช่วงพฤษภาถึงกรกฎาคม ตอนนั้นเนี่ยความสำเร็จชื่อเสียงความโด่งดังนะคะโอ้ยแจงทับอกแป๊บจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พูดไปแล้วจริงหรือเปล่า เพราะมันเป็นเรื่องแจงก็เป็นลัคนาเมถุนเนาะ ก็ลุ้นไปด้วยนะคะ ก็แบบเฮ้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นดีๆกับเราบ้างหรือเปล่านะ ก็คาดหวังแล้วก็ขอให้ชาวเมถุนนะคะ เกิดแบบนี้ขึ้นจริงๆนะ มันมีโอกาสเข้ามาน่ะ แล้วพอสักพักหนึ่งพฤษภาถึงกรกฎาปั๊บ เดี๋ยวเขาเดินกลับมาจ้ะ ก็กลับมาในเรือนที่ 9 เหมือนเดิม การได้เรียนต่อ การทำอะไรออนไลน์ต่างๆเหมือนเดิม ทีเนี้ยเวลาที่พฤหัสเดินกลับถอยหลังออกมาเนี่ย มันเหมือนกับกลับไปทำอะไรที่ค้างคาตั้งแต่ต้นปี ก็คือตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภาคม คุณทำอะไรไว้แล้วมันค้างเอาไว้ไม่ได้ทำเนี่ย ตอนช่วงปลายปีคือ ช่วงสิงหาถึงธันวาคมกลับมาทำสิ่งนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือพอปี 2022 เนี่ยพฤหัสจะเข้ามาอยู่ในเรือนนี้เต็มสูบเนาะ เรือนเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆมองจากตรงนี้นะคะ มองว่าเรื่องการทำออนไลน์ การเรียนต่อ การได้นำเขาเรียกว่าชื่อเสียงออกสู่ที่สาธารณะ ยิ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการ healing เนี่ยคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วพฤหัสเนี่ยค่ะก็ทำมุมฉากกับยูเรนัส ซึ่งยูเรนัสของคุณเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ในเรือน 12 แล้ว อะไรก็แล้วแต่ออนไลน์นะคะ นี่ดวงนี่อ่านไปนึกถึงตัวเองปาร์ตเลยนะ เหมือนกับเฮ้ยโหราศาสตร์หรือเปล่า เพราะว่ายูเรนัสเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรม อะไรที่มันทันสมัยแปลกใหม่แหวกแนวนะคะ แล้วด้วยความที่มาอยู่12เนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อดีตชาติ เกี่ยวข้องกับ ความลึกลับอยู่กับตัวเอง การให้คำปรึกษาเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ และการทำให้ออนไลน์เนี่ยคือแบบปังมากหรือบางคนถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์เลย เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรม อะไรที่มันทันสมัยแปลกๆใหม่ๆ แต่คุณอยู่เบื้องหลังมาสักพักแล้วแบบเนี้ยทำได้แล้วก็ดีมากๆ พฤหัสเข้ามาทำมุมฉากกับยูเรนัสจะขยับขยายเทคโนโลยีนวัตกรรม อะไรที่มันแบบแปลกๆแหวกแนวเลย หรือแม้แต่จะบอกว่าเวลาที่ยูเรนัสเนี่ยเขาย้ายมาอยู่12ของคุณเนี่ยค่ะ มันเป็นภาวะที่คุณจะไปตามหาสิ่งที่คุณอยากจะเป็น อยากจะทำ อยากจะมีจริงๆในใจคุณก็ได้นะคะ พอหลังจากนั้นนะเสาร์เนี่ยค่ะก็เข้ามาเหมือนกัน เขานางก็ตามมาติดๆนะคะ อยู่ในเรือนที่9นะคะ องศาที่2ถึง14นะคะ ก็สิ่งที่เราจะทำ เรื่องออนไลน์ หรือว่าชื่อเสียง หรือว่าการเรียนต่อของคุณเนี่ย เหมือนเสาร์เข้ามาบีบให้คุณน่ะจะต้องเป็นไปตามกฎระเบียบประเพณี หรือว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ บางคนจะยุ่งมากไม่มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเสาร์ก็จะอยู่ในเรือนนี้และทำมุมฉากกับยูเรนัสด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะช่วงเดือนกุมภามิถุนาธันวานะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นภาวะโดนกดดันให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะเหมือนกับสิ่งที่คุณทำออนไลน์แล้วอยู่เบื้องหลังเนี่ยบางทีแบบเดิมมาคุณอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแนวของคุณก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ ยูเรนัสบอกไปแล้วว่ายังอยู่ใน 12 ของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการตามหาสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ บางคนอะแวบรู้แฟลชรู้แวบอะแบบว่าแบบเฮ้ยรู้ขึ้นมาเนี่ยแม่นให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองยูเรนัสเนี่ยเป็นดาวประจำราศี กุมเนาะแล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโหราศาสตร์โดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ถ้าใครที่แบบมีดาวมาอยู่ใน 12 เนี่ยในช่วงเวลานี้นะจะบอกว่าเหมือนกับลางสังหรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมาผ่านตัวเลขผ่านสัญลักษณ์ หรือว่าผ่านสิ่งที่คุณรู้สึกว่าแบบเหมือน flashback แบบ มันเหมือนกับเฮ้ยมามันอยู่มันแบบแวบรู้แบบเนี้ยขึ้นมาก็ได้ แล้วก็พอเนปจูนนะคะก็ยังอยู่ในเรือนที่ 10 ของคุณนะคะ เขาอยู่องศาที่ 19 ถึง 24 นะคะ ก็เป็นช่วงเวลานะคะที่คุณจะเหมือนกับได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง งานที่คุณทำเนี่ยค่ะ คุณจะมีการ เปลี่ยน จริงๆมันเปลี่ยนมาสักพักแล้วเนาะ มันจะมา healing เยียวยาจิตใจของคนมากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าสังเกตตัวเองมองย้อนกลับไปนะคะ ตัวเองก็ทำในงานในพวกนี้มาก็เท่าไหร่ 3 ปี 4 ปีแล้วใช่ไหม แต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีเนปจูนเข้ามาเนี่ย มันแตะมาเป็นรอบ 10 ปีอะ คุณจะเปลี่ยนไป ต้องช่วยเหลือคนทำอะไรเกี่ยวข้องกับน้ำของเหลวเครื่องดื่มก็ได้นะ หรือว่าช่วยเหลือคนเยอะๆแบบนี้ได้เหมือนกันพลูโตจ้าเขายังอยู่ในเรือนที่ 8 ของคุณนะคะ องศาที่ 25 ถึง 27 นะคะ ก็ในเรื่องของการเงินของการเงินหรือว่าอดีตชาติความเชื่อต่างๆเนี่ยมันก็กลับมาแล้วพลูโตก็อยู่ในเรือนเดิมเขาเรียกว่า traditional chart ของคุณนะคะ มันกลับมาอยู่ในเรือนประเพณีเดิมของเขาอะค่ะ มันจะส่งผลให้กับคุณมากๆ เหมือนกับการจบเรื่องอะไรบางอย่างแล้วเกิดขึ้นใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ เหมือนกับเรื่องภาวะการหาเงินสมมุติมันจะเป็นลักษณะเฮ้ยจบสิ่งนี้ไปแล้วกลับมาสิ่งอีกทีนึงอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงแนวทางการหาเงินอย่างสิ้นเชิงแบบเนี้ยก็ได้นะคะ Lunar Eclipse นะคะ Lunar Node ก่อนนะยังอยู่ในเรือนที่ 1 กับ 7 ของคุณ ก็หลายๆคนต้องกลับมาเพื่อที่จะเรียนรู้การสื่อสาร การพูด การแบบมีจุดยืนของตัวคุณเอง ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเฮ้ยทำให้คนอื่นซะเยอะแยะนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น ซะเยอะแยะเลยนะคะอยู่เป็นผู้เนี่ยทำอะไรกับคนอื่นเนี่ยดี แต่ช่วงเวลานี้เหมือนกับต้องมาเรียนรู้การมีจุดยืนของตัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน รวมไปถึงการสื่อสารเนาะ การสื่อสารการเรียนหลายคนอาจจะได้เรียนเยอะมากขึ้นลองดูนะคะ ปีนี้นะ แล้วก็ Eclipse นะคะ 26 พฤษภาคม Lunar Eclipse เกิดขึ้นที่ 6 องศาธนูนะคะ ก็ เกี่ยวข้องกับ partner หุ้นส่วนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นคนใหม่ๆ เกี่ยวข้องกับ partner ใหม่ๆ หุ้นส่วนใหม่ๆ เข้ามารวมไปถึงเพื่อนสนิทนะคะ อาจจะมีอิทธิพลกับตัวคุณเยอะเป็นพิเศษช่วงเวลานั้นก็ได้ 10 มิถุนายนนะคะ Solar Eclipse นะคะ เกิดขึ้นในเรือนตัวคุณเองอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงลักษณะที่แสดงออกให้คนหมู่มากได้เห็น เหมือนเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานก็ได้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับคุณพ่อก็ได้เหมือนกันนะคะมืดๆหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ 19 พฤศจิกายนนะคะ Lunar Eclipse ก็เกิดขึ้นที่ พฤษภนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่ 12 ของคุณนะคะ ก็เหมือนกับมีการทำอะไรเบื้องหลัง จริงๆเรือนที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติ เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณความเชื่อค่ะ มันเป็นเรือนที่ 4 8 12 ซึ่งของคุณเนี่ยหลักๆเกิดขึ้นทั้ง2เรือนเลยเนาะ มันมีเหตุแบบให้เกี่ยวข้องกับความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และ 4 ธันวาคมนะคะ ก็ Solar Eclipse เกิดขึ้นในเรือนของ partner อีกแล้วนะคะ หลักๆ Eclipse ในรอบปีนี้นะ ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับตัวตน เรื่องคู่ค่อนข้างจะชัด แล้วก็มีในเรื่องของ ใช้คำว่าเหมือนคนที่ได้เจอหรือว่างานที่ได้เจอหรือว่าสิ่งที่ได้เจอในช่วงปีนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว บางคนอาจจะต้องไปทำงานเบื้องหลังที่มันเพิ่มมากกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ศุกร์ถอยหลังเนาะช่วงปลายปีคือ 19 ธันวาคมนะคะ ที่ราศี มังกรนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินนะคะ เงินเก่าๆ เงินตกเบิกกลับมาได้ ความรักที่เคยป้ากำแหมก็อาจจะกลับมาได้เช่นกันนะคะ พุธถอยหลังนะคะ ก็มกราถึง 30 มกราถึง 20 กุมภาพันธ์นะคะ ถอยรอบแรกเนี่ยในเรือนที่ 9 นะคะ การเดินทางต้องระวังตกเครื่อง เกี่ยวข้องกับดีเลย์หรือว่า เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการได้กลับไปเรียนอะไรบางอย่าง การสื่อสารเนี่ยต้องระวังนิดนึงเนาะ แล้วหลังจากนั้น 29 พฤษภาถึง 22 มิถุนายนนะคะ ถอยหลังในเรือนตัวเองนะคะ ใครรอคู่เก่าๆ คนเก่าๆ วนกลับมาได้เช่นกันนะคะ 30 กันยายนนะคะ ถึง 18 ตุลาคมก็ถอยพุธถอยหลังนะคะ 25 ถึง 11 ตุล ซึ่งอยู่ในเรือนความรักก็คนรัก ที่เคยมาจีบอะค่ะ กลับมาได้ หรือว่าสิ่งที่ตัวเองเคยชอบ เคยจะทำเนี่ยนะ กลับมาทำได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะคะ ก็หลักๆนะคะ ปีนี้มองแล้วนะสำหรับชาว เมถุน ก็คิดว่าเป็นปีที่ดี มาก 1 ปีนะคะ มันเนื่องจากว่าเสาร์เนี่ยก็มา try กับ ลัคนาตัวคุณเองอะ่ะ มันก็ทำให้คุณเองมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ทำอะไรออนไลน์มั่นคง เรียนมั่นคง หรือว่ามันจะมีการสร้างรากฐานนะคะ เกิดขึ้นได้ พลูโตเนี่ยมันอยู่มาสักพักแล้วนะ แสดงว่าช่องทางการหางานหาเงินหรือพวก passive income ของคุณนะคะ เปลี่ยนไป หันมาใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้น เรื่องความรักคู่ครอง partner ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะ ก็เข้าใจว่าในช่วงปีนี้น่าจะมีโอกาสได้คบใครที่จริงจังสำหรับใครที่ยังโสดๆหรือถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ จริงจังอะแต่งงานก็ได้นะช่วงเนี้ยทั้งปีเนี่ยแล้วก็มีลูกได้เหมือนกันอ่ะ3ใบแรกมาแล้วนะคะ อันนี้จังจะนับเดือนที่1ถึง12นะคะ เดือนแรกก็6ไม้เท้ามาเลย ความสำเร็จชื่อเสียงการเงินการงานมาค่ะ ความรักมาค่ะ มีโอกาสแต่งงานได้นะคะ แบบเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เดินทางก็ดีด้วยเหมือนกัน พอเดือนที่2ได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบกังวลใจอะไรเป็นพิเศษนะคะ สิ่งที่ทำไป แต่ใจเย็นนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่ทำคุณก็สำเร็จดี เพียงแต่คุณจะรู้สึกแบบกังวลใจ เหมือนเจ็บมาเยอะ ช้ำมาเยอะ ผิดพลาดมาเยอะ จังหวะนี้ใจเย็นๆ มันดีแล้ว ต้องบอกตัวเองอย่างนั้น พอเดือนที่3เนี่ย partner หุ้นส่วนคู่รักคู่ครอง ช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี คนเก่าๆวนกลับมาในชีวิตคุณได้ สิ่งที่ทำอาจจะทำ2อย่างก็ได้นะ งาน2งาน คน2คน โอกาส2โอกาส เดือนที่4 The Hermit ก็เป็นเกี่ยวข้องกับการที่เราต้องศึกษาอะไรบางอย่างลึกๆลงไปนะคะ หรือแม้แต่การที่คุณเองอะค่ะ อยู่กับตัวคุณเอง เพื่อจะหาทางออกประสบการณ์ความรู้ของตัวคุณเองอะค่ะที่จะพาคุณออกมาจากสิ่งนั้นๆได้ ถ้าเจอความรักอาจได้เจอคนราศีกันก็ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนสูงวัยกว่าเยอะแต่ว่ามีความฉลาดมากๆนะคะ เดือนที่5ตรงนี้ได้ไพ่ Page of Swords นะคะ เป็นจังหวะที่ต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม มีโปรเจกต์ในใจนะคะ มันยังคลุมเครืออยู่แต่ตัวคุณเองอะ ต้องทำแหละ รู้แหละว่าจะทำสิ่งนี้ มันอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้น หรือไม่มั่นใจขนาดนั้น หรืออุปสรรคมีอยู่ แต่คุณเองก็สู้ฝ่าฟันได้ ความรักอาจได้เจอคนที่เด็กกว่าธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เดือนที่6ได้ไพ่9เหรียญ เป็นลักษณะที่คุณเองอะค่ะ มีความ พึงพอใจในชีวิตที่เป็นอยู่ อาจจะได้สังสรรค์ได้เจอคนเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะคะ รู้สึกจะสวยงาม รู้สึกแบบจะปล่อยชีวิตอิสระมากขึ้น หรือถ้าความรักเป็นลักษณะที่ต้องเจอคนเยอะๆนะคะ จะช่วยให้แบบ เขาเรียกว่ามีคนเข้าหาคุณได้ง่ายนะคะ เดือนที่7นะคะ ตรงนี้เป็นออปชันเลย มีโอกาสมีสิ่งที่เข้ามา งานเงินความรักต้องเลือกว่าจะเอายังไงดี มันรู้สึกเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้เยอะไปหมดเลยนะคะ เดือนที่8นะคะ ตรงนี้ Temperance การโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลงไปไปมามานะคะ เปลี่ยนงานได้ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแฟนก็ได้เหมือนกัน พอเดือนที่9ได้ไพ่ 6ถ้วยคนเก่าๆวนกลับมา โอกาสเก่า สังคมเก่า เพื่อนเก่า ความรักเก่า วนกลับมาหาคุณได้ พอเดือนที่ 10 ค่ะ ใบนี้รอคอยนะคะ ใครจะเดินทางไกลนะคะ ลองดูซิในช่วง เดือนที่ 10 นะคะ ต่างประเทศต่างชาติอยู่นะคะ เป็นการเฝ้ารอการเดินทางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คนรักก็มาจากแดนไกลได้ เดือนที่ 11รอเหมือนกันจ้า อันนี้ก็รอใกล้จะถึงแล้ว เพราะว่ามันเป็นการรอแบบเทียบท่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเดินทางเลยก็แล้วแต่ตรงนี้จังหวะนี้ชัดมากๆนะคะ เดือน 12ได้ไพ่ The Magician คุณเป็นตัวของตัวเองได้ดีมากนะคะ ความรักอาจจะเจอคน ที่เป็นราศีเมถุนเหมือนกับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็หลักๆถ้ามองจากในช่วงปีนี้นะไพ่ออกมาดีมากนะคะ ความต่อเนื่องจากเดือนที่ 4 กับเดือนที่ 6 นะคะ บางทีสิ่งที่คุณคิดพิจารณานะคะ ว่าจะเอายังไงจะทำยังไงต่อดีนะคะ อยู่กับตัวเองดีหรือว่าฉันควรจะไปยังไง เหมือนกับสิ่งที่คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ มันทำให้คุณมีความสุข ได้นะคะ แล้วก็ดีมากด้วยนะคะ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไร จริงๆมันลิงก์มาตั้งแต่เดือนที่2แล้วนะ บางทีเนี่ยสิ่งที่คุณกังวลใจเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการอยู่คนเดียว พออยู่คนเดียวสักพักได้หาความรู้อะไรเพิ่มเติมแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันปล่อยวางแล้วฉันก็สามารถมีความสุขกับตัวของฉันเองได้ ส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยใครจะไปต่างประเทศใครจะเดินทางนะคะ ยกย้ายต่างๆเนี่ยตั้งแต่เดือนนี้แล้วนะ เดือน 8 แล้วนะมีโอกาสสูงมากนะคะแจงมองนะถ้าชาร์ตอย่างเนี้ยถ้าดูของตัวเองรู้สึกว่าถ้าจะเดินทางถ้าจะกลับไทยอย่างเงี้ยฉันคงได้กลับตรงช่วงนี้แน่เลยนะเดือนที่ 8 หรือเปล่านะลองดูนะแต่ว่าปลายปีหลังๆเนี่ยแบบจังหวะการเดินทางต่างประเทศชัดมากนะคะ ลองดูว่ายังไงนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะเป็นกำลังใจให้ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆมากๆเลยอีกหนึ่งปีของสำหรับชาวเมถุนนะคะ โปรโมทเลื่อนตำแหน่งเนี่ยได้ในต้นปีเลยนะจะย้ายงานก็ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไปได้นะคะปีนี้ดูไพ่ไม่เสียหายเลยก็ขอให้เป็นปีที่ดีของที่สุดของคุณอีกหนึ่งปีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
21 days. So I just want to make sure.
จะมี แฟนไหม เขาจะเป็นคนดีไหมรูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไรหรือ
Okay, but I want to make sure
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่
happens because I don't want you to lose your unit.
เนื้อคู่หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า
If even if you choose you.
คำถามพวกนี้นะคะจะหมดไปสำหรับคน
So
ที่สนใจในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก
one thing So if you want to get this done,
ในเรื่อง ความรักนะคะ
but I just want to make sure.
มีข่าวดีมาบอกค่ะ แจงกำลังจะเปิดคอร์สโหราศาสตร์
We're getting through the wire transfer.
ตะวัน ตกคู่รักนะคะ ให้กับท่านผู้ฟังนะคะ เผื่อว่าผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ
Documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
It should happen, but I just want to make sure that
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรักจาก
somehow nothing
Natal Chart ก่อนเลยแล้วก็การอ่านดวงความรักจาก
taken care of.
Synastry Chart
Calls you and you call him, and I get this extra 21 days.
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ ก็เผื่อถ้าใครสนใจนะคะ
I don't want to keep, I'm exhausted too.
ทัก แจงมาได้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted.